สวัสดีครับ สวัสดี ทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ วันนี้มีงานมาอีกแล้วนะครับผมก็เครื่องนี้นะครับเป็นเครื่อง Dell Vostro 14 นะครับ อาการที่มาเนี่ยก็ on แบตเตอรี่ไม่ได้นะครับ ก็ ผมก็เลยจะมาลองเปลี่ยนตัว สายเส้นนี้ดูนะครับ จะเป็นสายขั้วแบตนะครับ ที่ต่อเข้าบอร์ด ต่อเข้าแบตฝั่งหนึ่งนะครับ เข้าบอร์ดฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง เปลี่ยนตัวนี้กันดูนะครับ ว่าวิธีเปลี่ยนเนี่ยมันจะยากจะง่ายขนาดไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มจากการ แกะฝาหลังกันก่อนนะครับผม เครื่องนี้ก็แกะค่อนข้างง่ายครับ เดี๋ยวเราพับจอลงมาก่อนนะครับ อันนี้คือหน้าตาของตัวเครื่องนะครับผม นี่คือ เครื่องก็จะชื่อว่า Dell Vostro 14 Series 5459 นะครับ โอเค ผมจะใช้เป็นไขควง 4 แฉกนะครับ นี่เป็นไขควง 4 แฉก เดี๋ยวขันน็อตออกมาก่อนนะครับผมก็ น็อตเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 แถวนะครับ นับจากแถวยาวอย่างนี้เนาะ ก็ ข้างบนเนี่ย3ตัว กลาง3ตัวนะครับ แล้วก็ล่าง4ตัว เดี๋ยวผมจะเริ่มขันออก ให้หมดก่อนนะครับ ตอนนี้ออกหมดแล้ว ต่อไปนะครับก็ยังไงดีเอ่ย ก็ทำการง้างจอมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆ แซะฝาหลังนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เรียกว่าบูสติ๊กนะครับ แล้วก็ค่อยๆ งัดตัวฝาหลังขึ้นมานะครับ ก็ แซะไปตามร่องนี้ ตอนนี้แกะตัวฝาหลังออกมาแล้วนะครับ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ตรงทางด้านนี้นะครับ แล้วก็สายที่เราจะทำการเปลี่ยนกันเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ นะครับ เราต้องทำการแกะตัวแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ แล้วก็ ถอดตัวขั้วแบตนะครับ ออกเพื่อที่จะตัดกระแสไฟออกก่อนนะครับ ขันน็อตที่ยึดแบตออกให้หมดนะครับ แล้วก็ทำการ ยกตัวแบตเตอรี่ขึ้นมา ในลักษณะนี้นะครับ เราก็จะเห็นตัวสายแพรตรง ที่เป็นตัวแพรแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ ก็ทำการดึงออกมานะครับ แล้วก็ดึงลง โอเค เราจะเปลี่ยนสายเส้นนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้คือเส้นใหม่นะครับ ที่เราจะเอามาเปลี่ยน เสียบแทนที่ครับ แล้วก็ม้วนสายขึ้นมา แล้วก็ยึด แบตเตอรี่ไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ใส่ฝาหลัง แล้วก็ขันน็อตนะครับกลับคืนเข้าที่เดิม ตอนนี้ใช้งานตัวแบตเตอรี่ได้แล้วนะครับ สามารถ on จากแบตได้นะครับแล้วก็ ชาร์จ ชาร์จได้ปกตินะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีปัญหาอาการแบบนี้นะครับ ก็สามารถ เข้ามาสอบถามจากทางร้านสมายทีได้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะให้ ที่ร้านนะครับ เปลี่ยนอะไรชิ้นไหนให้นะครับ ก็ทักมาถามก่อนได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ